โอเคค่ะ ก็สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมา วาดรูปให้เอนะคะ ให้คนนี้คืออันนั้นเราวาดค้างไว้นะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้วาดให้ดูนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคค่ะ จะไปกดผิด อันนี้ก็สีขาวไปเลยเนาะ เพราะมันเป็นชุดนักเรียนเนี่ย คือชุดนักเรียนจะเป็นสีขาวเนาะ แล้วก็ ต่อไปมาเป็นที่กระโปรงค่ะ ที่กระโปรง
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมละครชู้บาปบริสุทธิ์ไลฟ์
กระโปรงก็จะเป็น
จบแล้วชมข่าวภาคค่ำต่อด้วยรายการเส้นทางบันเทิงค่ะ
สีประมาณนี้ นะคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
โอ้ย
สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาเล็กๆหน่อย ไม่รู้ว่าเขาจะถูก โดนใจหรือเปล่า แต่เรา ไม่รู้สิ โอ้ย เรายังยากขนาดนี้ อันเดี๋ยว ให้เอากระโปรงไม่ต้องทำหรอกเนาะ เดี๋ยวว่าถ้าจะให้ทำต้องรอคลิปต่อไปนะคะ คลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะทำให้ ถ้าเป็นแรงเงาอ่ะ อาจจะมีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษนะคะ ต่อไปมันเป็นรองเท้าค่ะ ผ่านมาแล้วหัวใจ สิ่งที่มองข้ามไป อาจจะต้องเข้าใจ แต่เป็นต้องไว้ข้าง ใน ถ้าเป็นที่สวยงามไปส่ง ทุกสายไป รับรองและเข้าใจ มอง หัวใจ เธอจะเป็นและสวยงามมากเกินกว่า และหัวใจ จะเริ่มใหม่ โอ้โห โอเคค่ะ ต่อไปมาเป็นสี เนื้อนะคะ ถ้าจะเป็นแรงเงาแบบ สีผิวเนี่ยเราทำ เอ้ย ถ้าจะ เป็นแรงเงาแบบสีผมเราทำไปแล้วนะ แต่ตรงนี้เราจะไม่ทำ มันเยอะเกินแล้ว คือแบบมันวาดยากนะเนี่ย ประเด็น การแบบนี้จะยากมากที่สุด ไม่คำว่าสายไป พยายามมองและเข้าใจ ด้วยหัวใจ แค่ไม่แค่รู้สึกยากมากเกินกว่า ความรักหัวใจ ก็จะฟ้าจะเริ่มใหม่ โอเค
สนับสนุนโดยมารุสเปรย์และโลชั่นทากันยุง
โหแล้วหน้าหีอ่ะเนี่ย เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูว่ามัน เป็นยังไงนะคะ ซูมให้ดู
ความจริงแล้ว ตัวอันตรายห้องม.4/1ไม่ได้มีแค่5 คน แต่ยังมีอีกหนึ่ง ความจริงแล้ว ตัวอันตรายห้องม.4/1ไม่ได้มีแค่5 คน แต่ยังมีอีกหนึ่ง
โอ้โห
ไม่ใช่คน แต่เป็นตัว
เฮ้ยอันนี้เนี่ยมันเขาให้ประกวดนี่นะ ประกวดหมาที่เห็นอยู่
มันแค่โซดา
ไอ ฮะเออริสา
เห็นหน้าตาบ้านๆไทยพันทางอย่างนี้เนี่ย
รถ
จริงๆแล้วมันเป็นหมาที่ หมาเทศบาลขนาดแท้เลยแหละครับ โซดา
ต่อไปค่ะ
เกิดและโตที่นี่ อยู่มานานจนกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ใครๆก็ต่างรักโซดา แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะรักมัน เพราะขึ้นชื่อว่าโซดาแล้ว มันก็ซ่าสมชื่อ ไอ้โซดา นี่แกแล้วเนี่ย
อาจจะวาดไม่สวยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ครูใหญ่ต้องจัดการเรื่องนี้
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ ยัง
โรงเรียนของเราเนี่ยไม่ควรมีหมาจรจัดต้องกำจัดมันออกไปครับ
ชี คุณธวัฒน์อย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลย
ผมแค่ เป็นห่วงนักเรียนนะครับ กลัวว่าถ้าเกิดมันบ้าขึ้นมา แล้วมันไล่กัดนักเรียนนะครับครูใหญ่ ครูใหญ่ต้องให้เทศบาลมากำจัดมันนะครับ
คุณธวัฒน์ รถเลอะมันล้างออกได้ง่ายนะ แต่ถ้าใจคุณเลอะมันล้างออกได้ยาก คุณก็อย่าไปตั้งแง่กับมันนักเลย
อันนี้จะเป็นตาคนละสีนะ
สัตว์เนี่ยมันมีสัญชาตญาณนะ
ถ้าตาคนละสีก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ถ้าคุณดีกับมัน
ไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่านะ
มันก็จะดีกับคุณ
โอ้ย ยังไงผมก็ไม่ญาติดีกับมันเด็ดขาดครับ
สีนี้เราก็ทา
คนอะไร ชอบทะเลาะกับหมา
ขอตัวก่อนนะครับ
คนกลนไกล กลนไกลที่ไม่ดีจะต้องไม่เป็นแบบนี้ โอเค แล้วก็มาทำด้านนี้อีกค่ะ คือเราชอบวาดอันนี้เป็นหัวใจนะคะ วาดตาเป็นหัวใจ ซูดา
เดี๋ยวฉันสัญญา ฉันจะซื้อลูกชิ้นมาฝากโอเคไหม โอเค
มันเข้าใจภาษาคนได้เหรอ
ตรงนี้นะ
<laughs> เออ มันหนีเรียนเหรอ
นะ ออกไปก่อนไอ้หมา ออกไป
ครูมาแล้ว เออ อ่ะ
ทำดีมากโซดา ส่วนเธอ ในณัฐพล ไปพบครูที่ห้องปกครอง
โอ้ ที่
<laughs>
น้อยหน้า
ได้ไปพบครูเลย
ส่งกันบ้านเหรอ หรือเปล่า ไม่รู้ได้ไง
ตรงกันข้าม หมาบางตัวกลับมีชีวิตที่ดี มีบ้านอยู่ เขาก็กำหนด
ดูเจ๊
เลี้ยงดูลูกของลูก
นี่
ดีขึ้น
เห็นแล้วค่ะ ไม่รู้เขาจะชอบหรือเปล่า
มาทักทายทุกคนเลยนะคะ
นี่ถือว่าพยายามเต็มที่แล้วนะ โอ้โห โอเค เป็นอันดี เสร็จแล้วค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ ซับด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ